กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะ DNITE เมื่อเช้าเข้าไปร้านสะดวกซื้อเห็น
เป็นยังไง
DNITE ก็เลยเหมามาเลย
เออ
เพราะว่าอยากจะนอนหลับพักผ่อนสบายก็เลยทานไป เนี่ยอย่าง่วงนอนแล้วเนี่ย <laughs> ง่วงนอนแล้วเนี่ยนะฮะ
บ่นง่วงแต่เช้าเลยนะ
เขาบอกนอนอิ่มนอนเต็มตื่นตื่นมาไม่งงตื่นมาไม่มึนนะไม่อ่อนเพลียไม่อ่อนเพลียนะฮะให้ทาน DNITE วันละ2เม็ดนะฮะก่อนนอนมันจะหลับยาวนานถึง8ชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชมนะฮะสารสกัดของ DNITE เนี่ยก็คือ L-theanine ซึ่งมันจะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสารสกัดจาก GABA นะฮะต้องให้เขาเรียกว่าหลับแล้วเนี่ยร่างกายมันจะผลิตสารอีกตัวหนึ่งก็คือ growth hormone ออกมาเพื่อที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือวิตามิน B12 ดูแลระบบประสาทนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่อยากจะนอนหลับสบายๆหลับลึกๆตื่นขึ้นมาแล้วไม่หงุดหงิดตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขต้อง DNITE นะฮะเจ้าของนี่ก็คือคุณเอกใช่ไหม
ครับ
วุฒิศักดิ์คลินิกนะฮะซึ่งการันตีว่าตัวนี้เนี่ยใช้ดีตัวนี้เนี่ยหลับจริงเพราะพี่เต๋าเนี่ยโอมเขาเอามาให้ทานจนพี่เต๋ามีความรู้สึกว่าอยากจะกิน DNITE อีกเพราะว่าเวลากินแล้วเนี่ยหนึ่งมันปลอดภัยสองมันบำรุงสุขภาพร่างกาย
ครับ อ่า
สามเวลามันหลับมันหลับลึกแล้วก็หลับอย่างมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันวันนี้
ครับ
DNITE มาพร้อมถ้าเกิดพูดขนาดนี้เนี่ยหลายคนต้องบอกว่า
เออ เป็นไง
กล่องหนึ่งประมาณ 3,500 แน่เลยแต่วันนี้เหลือเท่าไหร่ฮะ
ต้องแพงแน่ๆเลย บอกเลยราคาหลักร้อยคุณผู้ชมอยากได้โปรนี้ใช่ไหมรีบแคปหน้าจอเพราะมาจากรายการเราคุณจะได้โปรนี้คือโปร1แถม1ครับราคาพิเศษเพียง380 บาทเท่านั้นแถมส่งฟรีด้วยนะครับ1แถม1กับ DNITE แบบนี้แล้วใครสนใจโทรได้เลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะจ๊ะ0917694693 นะครับหรือว่าที่ LINE แอดครับพิมพ์ไซตามด้วย DNITE นั่นเองเพราะว่า DNITE ครับดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณ
ดีต่อคุณ
นั่นแหละครับ DNITE นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ เอาละครับมาในช่วงนี้นะครับเราไปดูนักร้องอีกหนึ่งคนที่ก็มีแฟนคลับเยอะนะฮะแล้วก็เป็นสายอินดี้ด้วยนะครับกับนักร้องดังอย่างป๊ายปายโอริโอนะฮะนักร้องลูกทุ่งอินดี้ตอนนี้ที่ล่าสุดมีข่าวบอกว่าตรวจพบโควิดนะครับติดโควิดแฟนเพลงก็เป็นห่วงกันแล้วก็ให้กำลังใจกันยกใหญ่เลยนะครับทำเอาแฟนเพลงแล้วก็แฟนคลับต่างให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงครับเมื่อทางด้านของค่ายสิงห์มิวสิกออกมาประกาศว่ามีนักร้องในค่ายติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 จำนวน2คนโดยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ครับป๊ายปายนะฮะโอริโอก็ได้มีการเข้าตรวจหาเชื้อแล้วก็แจ้งผลว่าไม่พบเชื้อ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมาเองเนี่ยนะฮะทางด้านของค่ายสิงห์มิวสิกโดยนายห้างสิงห์ก็ได้มีการโพสต์ Facebook ว่าผลตรวจผ่านของป๊ายปายเองเนี่ยตอนนี้ติดเชื้อแล้วรอบ2แล้วก็กำลังเดินทางเข้ารับการรักษานะครับโดยระบุว่าคุณปายเองเนี่ยตรวจพบเชื้อนะครับน้องต้องเข้ารักษาตัวพรุ่งนี้ที่โรงพยาบาลก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าห่วงเด็กทุกคนเลยตอนนี้ขอให้อย่ามีใครติดเพิ่ม
น้องเขาเป็นผู้ชายใช่ไหม
ด้านขวานะครับเป็น
สาวหล่อ
สาวหล่อนะครับก็คือนุ๊กปายไม่เคยได้ยินใช่ไหมคำนี้
อ๋อ ได้ยินได้ยินได้ยิน
คนซ้ายคือคุณนุ๊กเนี่ยแหละคุณนุ๊กเองก็เข้ามาให้กำลังใจคู่จิ้นด้วยนะครับบอกว่าดูแลตัวเองดีๆนะจะรอบไหนรอบไหนก็ผ่านมาแล้วรอบนี้ต้องผ่านเช่นเดียวกันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนั่นเองนะฮะ
อ๋อ ค่ะอ่ะต่อค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่านะโควิดยังไม่หมดนะแล้วก็
มันก็ลดลงไปเยอะเยอะแล้ว
เปิดประตู
อย่าพูดว่าไม่หมดเดี๋ยวคนเขาหมดกำลังใจ
ไม่ก็รู้แต่ว่าหมายถึงว่าต่อให้มันมีอยู่เราก็ต้องสู้กันต่อไปผ่านมันไปให้ได้
แม่นะอยากให้โอมติดสักรอบหนึ่งอะ
เอ้ยไม่เอา ไม่ได้
ติดจากโควิดจากการไปกินผู้ชายที่บึงฉวาก
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เคยกินใคร
รับรองนะเวลาหมอเขาถามนะติดมาจากไหนเอาบึงครับกูจะเป็นคนแพร่ข่าวเอง
แพ้ข่าวเลยแม่เนี่ยมาพูดจนเขาก็
แต่คนถามโอมเยอะนะใน YouTube อ่ะพี่โอมเป็นลุกหรือเป็นรับครับโอมพูดเลยเขาถามเยอะมาก
อะไร ไม่ได้ไม่เอาไม่ตอบไม่นี่
มีน้องจากอุทัยธานีเนี่ยชื่อน้องตั้นเนี่ยเขาตามโอมมาตลอด
จริงป่ะ
เขาถามว่าพี่โอมเป็นลุกหรือเป็นรับครับพี่เต๋าบอกเลยนะพี่โอมเป็นรับนะคะยกขาอย่างเดียวไม่ลุกนะคะ
ก็บอกว่าเป็นผู้ชาย ไม่ อย่ามาใส่ร้ายอย่ามาใส่ร้าย
ถ้าใครอยากจะมีอะไรด้วยก็เติมถุงยางกับ KY นะคะ
ไม่
รับได้ทุกไซส์นะคะ
ของอย่างนี้มันพูดกันไม่ได้
ไซส์ใหญ่โอม เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องเพราะโอมคือเคียวเซลล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าไปเชื่อคุณแม่คุณแม่ของอำเล่น
ไม่อำพูดจริงค่ะอะไรที่หลุดจากปากดิฉันคือเรื่องจริงโดยเฉพาะเรื่องอีโอมนี่เรื่องจริง
ไม่จริง <laughs> ไม่จริงไม่จริง
เขาก็ถามเยอะทำไมเขาบอกว่าเนี่ยพี่แล้วก็เขามา inbox มาถามแม่แม่ทำไมอีโอมไม่ตอบหนูเลย
ตอบว่า
ว่าเป็นรุกหรือเป็นรับ แล้วโอมก็บอกเป็นรุกโอมก็ไม่ตอบตอนหลังว่าเป็นรุก
ก็แซวไปก็แกล้ง
ไม่ได้แซวนะมันเราจะไปโกหกเขาไม่ได้เราไปหลอกลวงผู้บริโภคไม่ได้
หลอกลวงอะไรอ่ะ
เราก็บอกว่าเราเป็นกระเทยเด็กโต๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชาย
แล้วเมื่อวานทำไมไปยืนแอลร้านน้ำอีกแล้วล่ะ
ไปซื้อน้ำจะไปเอวอะไรล่ะไปซื้อนี่เขาจะกลับต้องไปเอวเหรอ
ไปแอลไง
เมื่อวาน
วันนั้นแม่ขับรถผ่านไม่รู้ใครเรียกหนูอีกระเทย
แม่คนเดียวแหละไม่มีใครหรอก อีซอยเนี่ย ไม่มีคนเดียวตะโกนให้ลั่นซอยหมดคนก็ตกอกตกใจอะไรวะรถคันนี้
อะไร อีกระเทยอีกระเทยโอมก็บอกใครเรียกเราอ่ะ
แม่โอก็ไม่หรอกองก็รู้ว่าเป็นแม่ไงเห็นมาแต่ไกลรถ
ทำไมไม่ทำเหมือนมาคาร่าล่ะ
บอกว่า
อีกระเทยมาคาร่าบอกใครเขาเรียกใครอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้เขาไปเรียนทำขนมนะ
อ๋อ
ทำขนมคนนี้ก็
จะเป็นเชฟละ เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
เป็นเบเกอรี่อ่ะไม่ได้ทำอาหารอ่ะ
เบเกอรี่อ๋อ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 
ทำเป็นขนมอ่ะแต่มันเป็นเบเกอรี่ที่ไม่อ้วนมันมีด้วยใช่ไหมเบเกอรี่ที่กินแล้วไม่อ้วนอ่ะ
อ๋อ มี มันก็มีหลายแบบอะที่มันมีทั้งแบบว่ามันก็ เว้นพวกไขมันพวกน้ำตาล
นั่นแหละอีมาร์ท
พวกเนย
มันไปเรียนอยู่มันทำน่ากินอยู่นะอีมาคาร่าน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะคีโตเหรอแม่เขาเรียก
ไม่รู้น่าจะประมาณอย่างนั้นแหละ
เป็นขนมแบบคีโตเหรออันนี้ถ้าผิดต้องขออภัยนะเพราะองค์ก็ไม่ค่อยได้มีความรู้เรื่องลดน้ำหนักนะ
แต่ มันบอกว่าเบเกอรี่มันกินแล้วไม่อ้วน
ก็น่าจะเป็นแบบออกคีโตหรือ
คีโตไม่ใช่ขี้นะ
ไม่ <laughs> ถ้าคีโตนี่ไม่ใช่นะถ้าคีโตนี่ไม่ไหวนะ
มาสคาร่าทำสวยด้วย
น่ากิน
เขาจะไปเอาดีแล้วเขาบอกว่าอยากไปอเมริกา อยากจะไปหากินที่อเมริกา
ไปทำขนมขาย
เปล่า
ค่ะ
แจกฟรีที่อเมริกา
อ๋อ
กูบอกว่าก่อนจะไปอเมริกามึงไปลำลูกกาให้รอดก่อน
มันก็อยู่แถวนั้นนะ
เออ
อยู่แถวของ1ของ2ไปนะครับ
ค่ะ
อ่ะกลับมาที่ข่าวบันเทิงกันต่อเลยคุณผู้ชมครับเราไปดูคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ครับประกาศตัดขาดกับอดีตผู้จัดการชาวเน็ตโผล่ทวงเงินค่ามัดจำที่เคยจ่ายไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
งานนี้ชาวเน็ตก็แห่งงกันเป็นแถวเลยครับคุณแม่เพราะว่าหลังจากที่พิธีกรชื่อดังนักแสดงชื่อดังอย่างเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้เนี่ยนะฮะได้มีการออกมาโพสต์เป็นภาพของอดีตผู้จัดการส่วนตัวผ่าน IG เป็นภาพนี้พร้อมกับประกาศชัดๆว่าหลังจากนี้ตนและผู้จัดการจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันแล้วนะ
ค่ะ
สาวเฟี้ยวฟ้าวเกิดอะไรขึ้นก็โพสต์ไปแบบนี้ปุ๊บคนงงดิ
ฮะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะแต่ว่าไปดูข้อความที่เขาประกอบก็คือนี่เลยฮะบอกว่าหลังจากนี้ตนและก็อดีตผู้จัดการน่ะจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันอิมเฟี้ยวฟ้าวขอประกาศที่ตรงนี้ว่า บุคคลที่เห็นในรูปนี้เป็นอดีตนะฮะผู้จัดการให้กับทางอิมและก็บริษัทของอิมปัจจุบันนี้อิมได้ให้บุคคลนี้ออกจากการเป็นผู้จัดการและก็ให้ออกจากบริษัทของอิมทุกๆอย่างไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าถ้าบุคคลนี้ไปแอบอ้างนะฮะบุคคลนี้เรื่องของบริษัทเรื่องของงานส่วนตัวเรื่องโน่นเนี่ยต่างๆก็ปรากฏว่าประกาศไปเลยว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันแล้ว
ค่ะ
แบบจะมาเอาเรื่องเอาความกับสาวอิมเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ชี้แจงผ่าน
ค่ะ
IG เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ต่อจากนี้นะฮะในเรื่องงานละครพิธีกรรายการทีวีทัวร์ organize ทีมผลิตรายการผลิตโฆษณาทีวีประชุมงานสัมมนาทุกงานทุกสาขาทุกแขนงของอิม
ค่ะ
ให้ติดต่อที่คุณเบลเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่สาวเฟี้ยวฟ้าวได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวไปเกิดเรื่องแล้วคุณแม่
ทำไมอ่ะ
ก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งโผล่มาคอมเมนต์ว่า เรื่องถึงเงินมัดจำทริปหนึ่ง
เออ
ที่เป็นทริปเหมือนไปทำบุญสายบุญของเขาแหละ
เออ
ที่พม่า
เออ
บอกว่าได้มีการเนี่ยจ่ายไปกับผู้จัดการคนนี้อดีตผู้จัดการคนนี้ไปแล้วมัดจำไป 10,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ต้องทำไงคะคุณอิม
ก็ไปทวงที่ผู้จัดการค่ะ
อาจจะเป็นครั้งที่ตอนนั้นคุณอิมยังไม่ได้ไล่หรือเปล่าก็เลยมาทวงคุณอิมด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเขาโอนเข้าบัญชีใครคะ
ก็ไม่ทราบไงเขาไม่ได้
โอนเข้าบัญชีผู้จัดการก็ต้องไปทวงผู้จัดการแล้วไปทวงอิมทำไมล่ะ เออ
อ่ะแล้วถ้าแต่ก่อนหน้านั้นผู้จัดการเป็นคนดูแล
ผู้จัดการดูแลก็ต้องมันก็ไม่ได้จะยากอะไรก็โอนเข้าบัญชีใครก็ต้องไปทวงเข้าบัญชีนั้นมึงสมมุติถ้าแม่โอนคนนั้นผู้ชายโอนไปหลอกเงินผู้ชายแล้วโอนบอกว่าโอนเข้าบัญชีโอมอย่างเงี้ยแต่ว่าโทรมาหาแม่แล้วบอกว่าแม่จัดการให้หน่อยแล้วกูจะรู้เรื่องได้ยังไงเพราะมึงโอนเข้าบัญชีโอมมึงก็ต้องโทรไปหาอีโอมเออ
สมมติแต่ละเรื่องนะ ใครเก้วกันไปโทรคนนั้นไป
เวลามึงไปแจ้งความจับมึงก็เอาชื่อบัญชีนามสกุลนั้นไปแจ้งความจับ
เดี๋ยวนี้สลิปก็มี
แล้วก็บอกว่าถูกหลอกให้โอนถูกหลอกให้โอน
โชว์หลักฐานกันไป เป็นอย่างนั้น
ถูกหลอกให้โอนโดยอ้างชื่อดาราคนนี้แต่ดาราเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเขาอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้
ไม่รู้ไม่เห็น เป็นอย่างนั้นทริปเทิปอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนสมมุติว่าโอมเนี่ยจะไปซื้อผู้ชายอย่างเงี้ยเอาแล้วโอมจะไปซื้อเนี่ยโอมก็ต้องจ่ายเงินเองแม่ไม่ได้มาช่วยจ่ายใช่ไหมล่ะ
ถูก ถูก
แล้วเวลาสมมุติว่าผู้ชายบริการไม่ดีโอมจะแจ้งความจับโอมก็ต้องแจ้งเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับแม่เพราะแม่ไม่ได้นั่งดู
ช่วยยกตัวอย่างหน่อยให้มัน
นี่แหละตัวอย่างเนี้ยดีสุดแล้ว
ตัวอย่างไปซื้อบริการเนี่ยนะดีสุด
ดีสุดแล้วนี่ไงนี่ไงน้องตั้นนี่ไงเนี่ยตั้น
เออ คนไหนครับไหน
เนี่ยร้านนี้เปล่าเอาอีนี่ก็มาถามว่าที่ไหนเป็นซ่องอีกโอ๊ยตายห่าแล้ว
ขอ
ร้านนี้เปล่า
เออ
เดี๋ยวนะ
ที่ไหนเป็นอะไรนะ
เป็นซ่อง
อุ้ย
มาถามได้ยังไงว่าตรงไหนเป็นซ่องน้องครับพี่กำลังถ่ายรายการอยู่นะคะอีตั้นอีเวน
เลียวเกิน ชีวิตรายการบ้าเลยเนี่ยเลียวเกิน
กำลังถ่าย กูกำลังถ่ายรายการอยู่มาถามว่านี่ใช่ซ่องหรือเปล่า
แม่ก็เลยตอบไปว่า
ไม่ที่นี่ไม่มีการค้าประเวณี
เออ
ก็หนักบุกนวดทุกแห่งเขาบอกเลยว่าไม่มีการค้าประเวณี
พอเข้าไปก็ไม่มีเลย
เพราะว่ามันเก็บตังค์ก่อนแล้ว
อ๋อ ป้ายเบลเลอร์เลย
มันเก็บตังค์เสร็จแล้วมันเก็บค่าจองไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งค่อยจ่ายตอนเสร็จ
อืม อืม อืม
นั่นแหละเดี๋ยวแม่จะพาโอมไป
ไม่ไปเลี้ยงไหมเดี๋ยวไป
ไม่เลี้ยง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 
อะไรมันไม่เลี้ยงไม่ไปหรอกไม่จ่ายตังค์ไม่ชอบ
โอมเอาถ้าบอกว่าแม่จ่ายตังค์แล้วแม่ต้องไปดูโอมเอามันเอาโอเคไหมล่ะ
ไม่ได้ผิด
เอาใช่ไหมล่ะเนาะ จ่ายตังค์แล้วก็
มันผิด
จ่ายให้มึงอ่ะมึงต้องไปเอาให้กูดูอ่ะ
มันผิดกฎ
แล้วกูก็ลงเลือกเด็กให้มึงด้วยเพราะลักษณะไหนที่กูเลือกให้มึงอ่ะมึงก็ต้องไปเอากับเขา
แม่จะ <laughs> แม่ต้องเลือกแบบเลี่ยๆไป สภาพเนาะคิดดีไม่ได้คิดดีไม่ได้
คนไหน ที่นั่งในร้านตั้งนานแล้วไม่มีใครเรียก
เออ
ยกมือ
ยกมือเลยพรึบเลย
กูจะเอาตัวที่เฮี้ยที่สุดให้มึง
ไม่ไปแล้วอย่างนั้นนอนอยู่บ้านดีกว่า ชอบเห็นไหม
ฉันเคยเลือกให้คนคนหนึ่งนะ
ใครอ่ะ
ผู้ชายคนนั้นหล่อมาก
ไม่แม่จ่ายให้เขาเหรอ
ไม่ได้จ่ายเขาให้บอกว่าฉันเลือก
อ๋อชี้เป็นสายชี้
และพอน้องคนนี้เดินออกแต่คนนี้หล่อจริงคุณผู้ชมหล่อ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 มากด้วยผู้ชายแท้หล่อ
อืม อ่า
บอกคนนี้ หล่อที่สุดในร้านแล้ว
เออ
ปกติมันชั่วโมงหนึ่งเนาะ
อืม
10 นาทีแม่งลงมาแล้ว
เอ้า
หน้าไม่ดีทั้งคน นวดแล้วก็คนไปนวด
เอ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พูดไม่ได้
หรอ
กูสัญญากับเขาแล้วว่าห้ามพูด มึงก็รู้แล้วดิ
รู้แล้ว
คนคนนั้นคืออีโอม
เอ้านั่ง อ่ะเรื่องโออ่ะเล่ามาเรื่องโอมอ่ะ อ่ะถ้าเป็นโอเออ
ไม่มีอะไร ก็โอมเขาเป็นคนแอปอยู่แล้ว
เออ
เขาเป็นคนแอป
อ่ะทำไม
แบลว่าเป็นคนใสๆเพศพรหมจรรย์อะไรไอ้พรหมจรรย์ใช่ไหม
เออ โทรมาจอนเฉยๆไลน์ไม่ต้องไปเติมตกภาษาไทยเนี่ยเติมคำผิด
เห็นเวลามีจันทร์แล้วมันจะเติมอะไรตลอดเลยไง
<laughs> ไม่ได้
นั่นแหละแต่ฉันเห็นอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยที่บอกออกทีวีว่าเป็นเพศพรหมจรรย์เนี่ยกูเห็นมานักต่อนักแล้ว
เป็นไง
โอ้โห
เต็ม10ให้เท่าไหร่
สีมาเรียกแม่กะละไมเรียกพ่อทุกตัว
เออทำไมอ่ะ โอ้โหโอ้โห หมามุ้ยอะหมามุ้ย
หมามุ้ยไม่ถึง
เออไม่ถึงเลยนะ
ไม่ทันถึงเพราะมันคันกว่าหมามุ้ย
ไม่ทันถึง <laughs>
เอา
เกิด
หมดหรือยังข่าว
หมดแล้ว
เอาพักก่อนคุณผู้ชมนอนหลับให้สบายนะฮะเต็มอิ่มนะฮะด้วย DNITE นะฮะ L-theanine ออกฤทธิ์คล้ายกัญชงนะคะมีสารสกัด GABA ช่วยสร้าง growth hormone ขณะเราหลับนะคะทำให้มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรา
ครับ
วิตามิน B12 ดูแลระบบประสาทนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็สารสกัดจากคาโมไมล์ทำให้หลับลึกหลับยาวนานมากยิ่งขึ้นนะฮะวันนี้
ครับ
DNITE มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับ1กล่องมี10แคปซูลด้วยกันครับโปรซื้อ1แถม1ราคาพิเศษเพียง380 บาทส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วครับ0917694693 0917694693 คุณผู้ชมครับหรือว่าที่ LINE แอดครับพี่มาใส่ตามด้วย D9 นั่นเองเพราะว่า DNITE ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะคร
พักัสักครู่หนึ่งก่อนครับ
บ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ